JBL เปิดตัวหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ที่จะทำให้คุณตกหลุมรักการฟังเพลงอีกครั้ง กับ JBL Tune 730BT ที่มาพร้อมคุณสมบัติที่น่าตื่นตาตื่นใจและฟีเจอร์ที่จะทำให้คุณต้องการมันเป็นของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ทำให้มันเป็นหูฟังที่ต้องมี JBL Tune 730BT เป็นหูฟังไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดของ JBL ที่ออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการใช้ในวันนี้ มีน้ำหนักเบาเพียง 218 กรัม และพับเก็บได้สะดวกทำให้เหมาะสำหรับการนำไปใช้ในทุกโอกาส ทั้งการฟังเพลงดูหนัง หรือใช้เป็นแฟชั่นไอเทม พร้อมเสนอให้เลือกใน 3 สีที่สวยงามได้แก่ดำขาวและน้ำเงิน คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยม หูฟังนี้มาพร้อมไดรเวอร์ dynamic ขนาด 40 มิลลิเมตรที่สามารถถ่ายทอดเสียงแนว JBL Pure Bass ที่โดดเด่นในโทนเบสลึกและเสียงใสชัดเจน พร้อมระบบลดเสียงรบกวน AI Noise Reduction ที่ช่วยให้คุณสามารถสนทนาอย่างชัดเจนแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงรบกวน เทคโนโลยีการเชื่อมต่อที่ทันสมัย หูฟังนี้รองรับ Bluetooth 6.0 และมาตรฐานใหม่ LE Audio ผ่าน LC3 Codec ที่ให้คุณภาพเสียงที่ดีกว่าและประหยัดพลังงานมากขึ้นทำให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ แบตเตอรี่ที่เกินคาด หูฟังนี้มีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 76 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และยังมีระบบชาร์จเร็วที่ช่วยให้คุณสามารถชาร์จเพียง 5 นาที และฟังเพลงต่อได้อีก 5 ชั่วโมง ความสามารถในการเชื่อมต่อหลายอุปกรณ์ JBL Tune 730BT รองรับการเชื่อมต่อแบบ Multipoint Connection ที่ช่วยให้คุณสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้พร้อมกัน 2 เครื่องเช่นสมาร์ทโฟนและโน้ตบุ๊กรวมถึงมีฟีเจอร์อัจฉริยะที่ช่วยให้การเชื่อมต่อง่ายขึ้นเช่น Google Fast Pair และ Microsoft Swift Pair ปรับแต่งเสียงและ EQ ผู้ใช้สามารถปรับแต่งปุ่มควบคุมเสียงและ EQ ได้ผ่านแอป JBL Headphones เพื่อให้เข้ากับแนวเพลงที่ชอบได้อย่างสมบูรณ์ JBL Tune 730BT จะมาเพิ่มความสนุกในการฟังเพลงของคุณ พร้อมเปิดตัวในญี่ปุ่นในราคา 13,200 เยน ประมาณ 2,700 บาท ผ่านร้านค้าออนไลน์ของ JBL แต่นี่ยังไม่จบ JBL ยังมีหูฟังและลำโพงรุ่นอื่น ๆ ที่น่าสนใจอยู่เพียบอย่าง JBL Tour 1 M3 ที่มาพร้อมเทคโนโลยี Smart TX และ ANC 2.0 หรือ JBL Boombox 4 ที่มีเสียงกำลังแรง 210W และ JBL Flip 7 Charge 6 ที่มีเสียงกระหึ่มและเบสลึกพร้อม AI Sound Boost คุณพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการฟังเพลงของคุณหรือยัง หูฟัง JBL Tune 730BT พร้อมที่จะนำเสนอประสบการณ์การฟังเพลงที่ยอดเยี่ยมให้กับคุณอย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมและแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเรา